สวัสดีครับ Excel ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นการคำนวณเวลาเป็นชั่วโมงนาทีและวินาทีอย่างง่ายนะครับ โดยประยุกต์ใช้นะฟังก์ชัน hour minute และก็ second นะครับ ลองดูนะครับผมจะคำนวณว่าเวลาเริ่มนะครับ แล้วก็เวลาสิ้นสุดเนี่ยกี่ชั่วโมง คิดเป็นกี่นาที แล้วก็คิดเป็นกี่วินาทีนะครับ เรามาดูนะครับการคำนวณชั่วโมง เราก็ใช้ฟังก์ชัน hour เอาเวลาสิ้นสุดตั้งนะครับ แล้วก็ลบด้วยเวลาเริ่มนะครับ ก็จะออกมาเป็นจำนวนชั่วโมงนะครับ ที่เหลือนะครับ เราก็ copy สูตรนะครับ ก็จะได้นะครับออกมาเป็นจำนวนชั่วโมงออกมานะครับ ต่อมานะครับการคำนวณเป็นนาทีนะครับ เราใช้ฟังก์ชัน hour เหมือนเดิมนะครับ คูณด้วย 60 นะครับ ก็กลายเป็นนาทีนะครับ แล้วก็เราต้องเอานำมารวมกับฟังก์ชันนาทีนะครับ ที่เอาเวลาสิ้นสุดตั้งนะครับ ลบด้วยเวลาเริ่มนะครับ ก็จะได้เป็น นาทีนะครับ เวลาเริ่มเท่านี้นะครับ เวลาสิ้นสุดเท่านี้นะครับ คิดเป็นกี่นาทีนะครับ ซึ่งที่เหลือนะครับ เราก็ทำการ copy สูตรนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการคำนวณเป็นวินาทีนะครับ ว่าเวลาเริ่มและก็เวลาสิ้นสุดเนี่ยคิดเป็นกี่วินาทีนะครับ เราก็ใช้ นะครับสูตรนี้นะครับ เราขอเอานาทีนะครับ คูณด้วย 60 นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็บวกด้วยนะครับ second เวลาสิ้นสุดตั้ง แล้วก็ลบด้วยเวลาเริ่มต้นนะครับ ก็จะกลายเป็นวินาทีนะครับ ที่เหลือเราก็ทำการ copy สูตรนะครับ ก็จะได้เป็นวินาทีนะครับออกมานะครับ ซึ่งก็ผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะเป็นการคำนวณนะครับเวลาเป็นชั่วโมง เป็นนาทีและวินาทีอย่างง่ายนะครับ ขอบคุณครับ